โอ้ยง่วงแล้วเหรอลูกหืม ง่วงแล้วเหรอคะไหนดูซิให้แม่ดูซิ ไอ อ่ายิ้มสวยหน่อยค่ะ ยิ้มสวยหน่อยค่ะลูก ยิ้มสวยเลยโอ้โหขายาวแล้วเนี่ยลูก ขายาวแล้วก็ขาตรงเลย ขายาวเลยไหมลูกอ้าย หืม ดิ้นดาวดาวดิ้นดาวดาวเลยไอโบสวยจังเลยวันเนี้ยฮะ เข้ากับกางเกงเลยใช่ไหมลูก อืมงอแงอีกแล้ว อืมงอแงอีกแล้วเหรอลูกอืม อืมอืม